สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา สินเชื่อประชาชนธนาคารออมสินไม่ต้องมีคนค้ำ ดอกเบี้ยต่ำผ่อนนาน
กลับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลกในช่วงที่ 2 กันแล้วนะครับ ในช่วงที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับอาจารย์สวัสดิ์จันทะเล ผู้ซึ่งอุทิศตนเพื่อทุ่มเทให้กับงานด้านสิ่งแวดล้อมและชุมชน รวมถึงได้รู้จักเครือข่ายเชียงใหม่เขียวสวยหอม ซึ่งได้ยินชื่อทีไรก็รู้สึกชื่นใจทุกครั้ง ถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าละครับ เราไปเจาะลึกเรื่องราวของเชียงใหม่เขียวสวยหอมกันต่อเลยครับ
แรกสุดเนี่ยเราก็มุ่งว่าจะอยากให้เชียงใหม่เนี่ยมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้น เราจะปลูกอะไรดีให้มันสวยด้วยและหอมด้วยนะคะก็จะรณรงค์เรื่องให้คนปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นในพื้นที่ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นภาค ชุมชนหรือธุรกิจหรือองค์กรหรือโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยนะคะเราก็จะไปช่วยเสริมว่าเราควรแนะนำว่าจะปลูกอะไรดีอะไรเงี้ยหรือสถานที่ที่ไม่มีพื้นที่ปลูกเราก็แนะนำการทำสวนแนวตั้งนะคะแล้วก็มีการจัดอบรมให้ทำสวนแนวตั้งแล้วก็ไปช่วยทำอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วก็ไปปลูกผักตามชุมชนหรือตามที่สาธารณะที่มีคน จะอาสาเป็นเจ้าภาพรับผิดชอบอะไรเงี้ยนะคะ
เรียกได้ว่ามีกิจกรรมเยอะทีเดียวเลยนะครับเนี่ย
แล้วต่อมาเราก็เริ่มขยายเป็นงานอื่นมากขึ้นเมื่อเรามีเครือข่ายเพิ่มขึ้นแล้วก็มี กิจกรรมหมอต้นไม้นะคะหลังจากที่เราได้รู้จักทางทีมอาจารย์หมอต้นไม้จากแม่โจ้นะคะแล้วก็รักษาต้นไม้ในชุมชน ไปดูว่าต้นไม้ในชุมชนต้นไหนที่มันเป็นผู้สูงอายุแล้วแล้วก็เกิดป่วยเพราะสมัยก่อนเราก็ไม่รู้จะทำไงเราก็ตัดอย่างเดียวใช่ไหมคะตอนนี้เราก็มีหมอต้นไม้ไปดูว่าจะรักษาอย่างไรนะคะ
โอ้โห ผมก็เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าต้นไม้ก็ป่วยได้
ล่าสุดก็จะมีเรื่องของนั่งรถรางชมเมืองนะคะจริงๆรถรางก็จะวิ่งไปตามจุดที่สำคัญของเมืองแล้วก็ไปดูกิจกรรมที่เราทำเช่นไปดูต้นไม้ที่เรารักษาหรือบางวันอาจจะไปเจอขณะที่เรากำลังรักษา คนที่นั่งรถรางก็จะได้ไปชมด้วยว่าเขาทำกันยังไงแล้วก็อาจจะไปชมสวนผักหรือไปชมงานหัตถกรรมพื้นบ้านในชุมชนที่เป็นเครือข่ายของเราที่เขายังคงสืบทอดทำงานกันอยู่
อ่ะเดี๋ยวว่างๆไปลองนั่งดีกว่านะครับ แล้วเป้าหมายของโครงการคืออะไรครับเนี่ย
เป้าหมาย หลักของเขียวสวยหอมก็คือเราก็อยากให้เชียงใหม่เนี่ยมี สภาพแวดล้อมที่เขียวสวยและก็หอมด้วยนะคะที่เราแบบว่ารณรงค์ให้ปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นให้รักษาต้นไม้ที่มีอยู่นะคะแล้วก็ให้มองดูบ้านเมืองสวยงามร่มรื่นแล้วก็ปลูกไม้ที่มันแบบหอมสะพรั่งเดินไปไหนก็อากาศสดชื่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บ้านเมืองก็จะได้แบบดูสงบร่มเย็น คนอยู่และคนมาก็จะมีความสุข คุณภาพชีวิตดี
แค่ได้ฟังก็มีความสุขแล้วนะครับ ว่าแล้วก็ไปปลูกต้นไม้ดีกว่านะครับแม่
เราอยากให้มี ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานครั้งนี้นะคะโดยเฉพาะยิ่งภาคประชาชน ส่วนภาคสนับสนุนอื่นก็จะเป็นพวกภาครัฐบาลองค์กรท้องถิ่นอย่างเทศบาลหรือว่าโรงเรียนวัดหรือแม้กระทั่งภาคธุรกิจเขาควรจะมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้เชียงใหม่เขียวสวยและก็หอมจริงๆ
โอ้โหอาจารย์ทำมาเยอะขนาดนี้เนี่ยแรงบันดาลใจของอาจารย์คืออะไรครับ
ถามว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ครูทำงานด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ ทุ่มเทมาจนกระทั่งบัดนี้ก็คือ อาจจะย้อนไปว่าชีวิตในวัยเด็กเนี่ยได้อยู่กับธรรมชาติเพราะว่าที่บ้านจะมีต้นไม้เยอะมากแล้วก็จะรู้สึกเหมือนเราอยู่ในป่าเล็กๆแล้วก็เวลาหน้านา ชาวนาที่ทำนา เขาจะเอาข้าวเนี่ยใส่เกวียนบรรทุกเกวียน เข้ามาในเมืองแล้วก็ที่บ้านจะมียุ้งข้าว เขาก็จะเอาข้าวเปลือกมาเก็บในยุ้งให้เราแล้วก็จะมีวัว เดินเข้ามาในเมืองอาจจะเป็นวัวชุดสุดท้ายที่เข้ามาเดินแถวในเขตใจกลางเมืองขนาดนี้ซึ่งภาพเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่ประทับใจเรามากว่าเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆเราเล่นขายของเราเล่นดินเล่นโคลนเล่นก้านกล้วยอะไรเงี้ยแล้วต่อมา พอมีลูกเนี่ย เรารู้สึกว่าลูกเราห่างไกลกับสิ่งเหล่านี้มาก
คุณผู้ชมครับ ช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อกับอาจารย์สวัสดิ์ถึงงานอื่นๆที่ท่านทำและส่งผลต่อโลกของคนอีกมากมายหลายคน สักครู่กลับมาเจอกันครับ
ครูคิดว่าเปลี่ยนได้นะถ้าคิดว่าเราเปลี่ยนได้เนี่ย มันอยู่ที่เราท้อถอยหรือเปล่าเพราะบางคนจะบอกว่า ปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของคนทั้งโลก อย่างเช่นเรื่องขยะเอาแค่ในโรงเรียนนะคะ คน 3,000 กว่าคนทิ้ง แล้วเรามีอยู่30คนสมมตินะคะ มันจะสู้กันไหวได้ยังไง
5 เรื่องต้องรู้กับการลงทะเบียนซิมการ์ดตอนที่ 3 หลังครบกำหนดให้ลงทะเบียนซิมการ์ดจะเป็นอย่างไร อย่างที่ทราบว่ากสทช.รณรงค์ให้มีการลงทะเบียนซิมการ์ดมือถือระบบเติมเงินมาโดยตลอด ซึ่งก็ได้มีการกำหนดให้ต้องลงทะเบียนให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 กรกฎาคม 58 เท่านั้น แล้วหากเราไม่ไปลงทะเบียนซิมการ์ดตามวันที่กำหนด รู้หรือไม่ครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วล่ะครับ เราจะไม่สามารถโทรออกไปหมายเลขทั่วไปได้เลย โดยหมายเลขที่สามารถโทรออกได้ก็จะเป็นหมายเลขฉุกเฉินตามที่กำหนดให้ยกเว้นไว้เท่านั้น แย่เลยใช่ไหมล่ะครับ และยังดีนะที่ยังรับสายเข้าได้อยู่ เท่านั้นยังไม่พอ เราอาจคิดว่าเมื่อโทรออกไม่ได้ เราก็ส่งข้อความแทนสิ เอาลองดูครับ ส่งไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังสามารถรับข้อความจากผู้อื่นได้อยู่ ยังครับ ยังไม่หมด และนอกจากจะโทรออกและส่งข้อความไม่ได้แล้วเนี่ย เรายังไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อีกด้วยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าแทบจะใช้การอะไรไม่ได้เลยทีเดียวครับ โดนแบบนี้แล้วคงไม่สนุกแน่ ถ้าอยากให้ทุกอย่างกลับมาใช้งานได้ตามปกติ วิธีแก้ไขก็ไม่ยากครับ ก็เพียงแค่สละเวลาสักนิดไปลงทะเบียนซิมง่ายๆ ที่จุดบริการที่มีสัญลักษณ์ 2 แชะ ฟรี ง่ายๆ แค่นี้ แล้วทุกอย่างก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติ รีบไปลงทะเบียนกันเลยนะครับ คุณผู้ชม